เออ
พี่คิดถึงแบบซึ้งๆน้ำค้างเดี๋ยวพี่เตะเลยนะ
ผู้ชายอยากเตะแสดงว่าผู้ชายรัก
โอ้โห นี่ครั้งกูรักมึงจริง ๆ เลย
พี่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ
รักมึงจริง ๆ เลย นี่ผัวมึงเคยร้องนี่เปล่า
วันวันๆได้แต่ละเมอ
เอาขนไก่ผ่านทะเลหน่อย
อกชายเอา
เอาขนไก่นะขนไก่อ่ะ
มึงเพื่อนกูไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าว่า
เออเพื่อน กูรักมึงสู้ๆนะ
มึงมีร้องก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
อย่าอย่าหัวหน้าเดี๋ยวพาไปฉีดยา
เบลใช้ได้
เอออย่าอย่าจะโดนโดนนะอย่า
เนี่ย เชื่องเห็นไหมดีเนี่ยเชื่อง
ใช่
ก็ไม่เคยให้อะไรกินกูเลย
อกชาย
อาหารเม็ด
เฝ้าเพิงแสนเปลี่ยว
สู้ๆนะ
แจ๋วจะ
อยากเกี่ยว
จะจะเอาไป
ใจเธอ
จะไปอีกครั้งไปเดี๋ยวส่งไปอยู่กับหนังตะลุงนะมึงเนี่ย
มากรอง
ผู้ชายร้องเพลง
เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
ว่าไง
พี่รักน้ำค้างนะจ๊ะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
น้ำค้างจ๋า
ยิ้มแล้ว
รักหาอะไรล่ะน่ารำคาญมากนะไอ้คุณกูทนฟังมานานแล้ว
โอ้โห ใจแข็ง
พี่เสียงแห้งอ่ะ
ใจแข็งเกินไปแล้วค้าง
เหลาเหรือ
เฮ้ย มันพูดดีกับมึงแล้วเนี่ยไอ้ค้าง
พี่รักน้ำค้างนะ
โธ่
เออน้ำค้างจะไปไหนให้ให้พี่ไปเป็นเพื่อนได้นะบอกพี่ได้เลย
อย่ามาลองคอออกไปไอ้คุณ ไม่มีสกุลอย่ามาเกี่ยว
เอาข้าวมากินด้วยเหรอ
เอ็งตำแค่เกลือกอย่าเสือกมาเกี่ยว อย่ามาของเกี่ยวก้าวไก่
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
เล่นตัว
น้ำค้างทองผุดประดุดดังเพชรอย่างเอ็ง
สวยจริง
ก็แค่เศษ
ไม่ผิดหวังเลย
เม็ดทราย
ที่แอบรักแอบชอบมานานพูดจาเพราะมากเลย
ขาด
เอ้ย
ก่อนจะทมน้ำลายใส่หน้าเจ้าขุน
โอ้ อะ เอ๊ะกูจะไม่อุดอุดอุดหนุนเจลมึงเฮ้ยไม่ต้องมาขายกูเลยนะ
หน้ากูดีแล้ว
มึงทำเพื่อนเรา
ยกมือขึ้นลูก
ไปล้างทิ้งไปหมดแล้ว
จูบไม่ได้เลย
จูบน้ำลาย ฉันหอมเหลือลายสเลดมันหอ มจังเลย ไม่เคยทุเรศ คุณหอมเสลดเหลือลาย สามเดือนเมื่อไหร
จะอ้วก
ให้หลัง
คุณนะเจ้าคุณนะ
คุณถึงจะล้างน้ำลาย
ไอ้คุณเดี๋ยวไอ้คุณ
น้ำค้าง
เฮ้ยเพื่อนเป็นไร
หอมจังเลย
จะตายเลย
ขอบคุณมากเลยน้ำค้าง มีของไว้ดูต่างหน้าแล้วเรา
ไหว
น้ำค้าง รีบไปรีบกลับนะ พี่งอน.